สวัสดีอีกครั้งครับเป็นวี คลิปชุดที่สองครับที่ถ่ายให้ชมกันนะครับ เนี่ยครับเป็นพลายสองเชือกครับที่อยู่ร่วมกันเหมือนกับพ่อลูกนะครับ ซึ่งมันเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดวันนี้ก็เกิดขึ้นได้ครับ ผมคิดในใจผมว่าพลายหม่ำคงจะมาขอความช่วยเหลือจากขุนช้างนะครับ ถึงยอมขาดโซ่มาเลยครับปกติอยู่ที่นี่ไม่เคยขาดโซ่สักทีนะครับตั้งแต่เลี้ยงมาเนี่ย วันนี้มาหาขุนช้างยอมเอาชีวิตมาแลกเลยครับแต่ขุนช้างไม่ทำอะไรครับ ขุนช้างเป็นช้างที่ประเสริฐจริงๆครับไม่ทำอะไรพลายหม่ำเลยนะครับ กอดพลายหม่ำไว้จนจน จนนานครับประมาณอยู่กันเป็นชั่วโมงกว่าจะมีคนมาเจอครับแล้วก็ ผมก็ไม่ได้อยู่ด้วยวันนี้ผมไปหาหมอที่บอวินนะครับผมไม่สบายนะครับ ผมมาเจอเหตุการณ์ที่ผมไม่คาดคิดเกิดขึ้นผมตกใจเกือบช็อกครับ ผมกลัวว่าขุนช้างจะทำพลายหม่ำเอาเพราะพลายหม่ำเป็นช้างเด็กครับไม่รู้ภาษีภาษาอะไร แต่พอมาเจอภาพ ที่เห็นต่อหน้าผมก็ ตื้นใจจนน้ำตาจะไหลเลยครับผมก็ไม่เคยเห็นภาพแบบนี้ครับ ซึ่งผมก็เลี้ยงช้างมานานถึงยี่สิบสองปียี่สิบสามปีครับเพิ่งเจอภาพแบบนี้ครับ ภาพที่พลายสองเชือกมาอยู่รวมกันแล้วก็มายืนหยอกล้อกันกอดให้กำลังใจกันครับ เนี่ยครับดูภาพที่ท่านได้เห็นนะครับไม่ไกลไม่ใช่ไม่เป็นเป็นการถ่ายทำนะครับเป็นภาพเหตุการณ์จริงๆเกิดขึ้นจริงๆครับในขณะนี้ และผมก็ได้ถ่ายทอดไปหนึ่งคลิปแล้วครับและคลิปที่สองกำลังจะตามไปครับซึ่งคลิปแบบนี้หาดูได้ยากครับในสุรินทร์เราก็ลองเปิดหาดูครับไม่มีครับมีแต่ช้างที่เขาฝึกชนกัน ฝึกให้แสดงครับแต่ของเราไม่มีนะครับ เป็นคลิปแบบถ่ายสดๆร้อนๆนะครับเนี่ยครับ ถ่ายสองเชือกหากินหญ้าด้วยกันครับ มองไปดีๆสังเกตไปดีๆเหมือนกับช้างในเขาใหญ่เลยครับที่หากินเป็นฝูงครับขนาดช้างป่าในเขาใหญ่ยังชนกันจนงาหักนะครับ แต่ช้างของเรา ซึ่งเลี้ยงมาแต่ไม่เคยให้อยู่ร่วมกันนะครับตั้งแต่เลี้ยงมาเพราะว่าผม เคยเลี้ยงมาแล้วก็เคยเห็นตัวผู้ตัวผู้มันชนกันครับ แต่พอ ผมกลัวว่าเขาจะชนกันอีกครับก็เลยเลี้ยงไว้คนละที่ครับแต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นได้ครับ เมื่อพลายหม่ำขาดโซ่มาเดินระยะเวลามา ระยะทางครับประมาณหนึ่งกิโลครับผมปลูกไกลกันหนึ่งกิโลครับวันนี้เอาพลายหม่ำไปผูกข้างนอก พลายหม่ำขาดโซ่มาหาขุนช้างนะครับ เดินลัดทุ่งมาเลยครับเนี่ยครับ เป็นการดึงอาหารจากปากขุนช้างครับนี่ครับซึ่งถ้าเป็นบางตัวนะครับถ้าทำแบบนี้ก็จะเกิดอันตรายทันทีเลยครับเพราะเขาหวงย่างครับ เนี่ยครับเป็นการ ดมกลิ่นกันครับเพื่อให้รู้ว่า รักกันนะครับและเป็นห่วงกันครับนี่ครับ เป็นคลิปน่ารักน่ารักครับที่ท่านไม่ได้ชมที่ไหนง่ายๆครับ ถ้าใครพลาดวิดีโอนี้ครับ ถือว่าพลาดอย่างหนักเลยนะครับถ้าไม่ได้ดูวิดีโอคลิปนี้นะครับคลิปชุดนี้ จะถือว่าพลาดอย่างหนักเลยครับเพราะว่าไม่ได้ดูกันที่ไหนง่ายๆนะครับและก็ไม่มีให้ดูง่ายๆครับคลิปแบบนี้ส่วนมากมีแต่ถ่ายทำนะครับ เนี่ยครับเราปล่อยให้เขาอยู่ด้วยกันแล้วก็อีกหน่อยผมถึงจะแยกเขาออกนะครับผมให้เขาอยู่ด้วยกันไปก่อนนะครับ เพื่อให้เขา ได้สัมผัสกันนานๆก่อนนะครับเดี๋ยว ถ้าเราเข้าไปจังหวะช่วงที่เขาอยู่ด้วยกันแบบนี้บางทีเขาอาจจะหวงหรือ หวงเขาอะไรเขาหึงเขาเข้าไปอาจจะโดนชนออกมาได้นะครับก็เลยต้องให้เขาอยู่รวมกันก่อนครับนี่ครับ เป็นภาพที่หาดูได้ยากครับภาพแบบนี้ เนี่ยครับ เนี่ยครับเป็นภาพที่ไม่ได้ชมที่ไหนง่าย ๆ ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเผื่อบางคนอยากให้ญาติพี่น้องได้เจอภาพแบบนี้ครับเป็นภาพช้างที่อยู่รวมกัน แบบครอบครัวนะครับ และก็ไม่อยากแยกจากกัน และผมก็ มีความคิดลึกๆนะครับ ที่ไม่อยากให้เขาไปจากกันนะครับ ซึ่งถ้ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นทางบ้านก็ เขาบอกว่าเป็นสิ่งที่ไม่อยากให้มันเกิดขึ้น คือไม่อยากให้เขาไปจากกันนะครับเราก็ต้องพยายามและสู้สุดทางนี้ทางนั้นก็อยู่ที่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ว่าจะมีกำลังใจหรือจะมียอดติดตามผมมากขนาดไหน และก็จะมีคะแนนช่วยเหลือเรามาขนาดไหนครับ เพราะว่าผมก็ยอมรับว่าผมไม่มีลู่ทางอื่นจริงๆนะครับ ก็อาศัยแต่ เอฟ ซี นี่แหละครับ ที่จะให้เข้ามาช่วยเหลือในณขณะนี้ และได้ถ่ายให้ชมกันครับเนี่ยครับ ช้างพลายสองเชือกครับอยู่รวมกันกินด้วยกันเหมือนกับพี่กับน้องเหมือนกับพ่อกับลูกเลยนะครับ คลิปนี้ถ้าเผยแพร่ออกไปแล้วท่านก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเผื่อบางท่านยังไม่เคยเจอนะครับ แบบนี้เหตุการณ์แบบนี้ไม่มีง่ายๆนะครับ เพราะถ้าจะมีก็มีแต่ช้างที่เกิดมาร่วมกันเป็นพ่อลูกกันครับอย่างนั้นจะจะมีครับ แต่นี่มาจากคนละสำนักเลยครับ มาคนละที่ครับ ระหว่างคุณช้างมาจากตาก กับพลายหม่ำมาจากเชียงใหม่ครับอยู่มาคนละที่ครับพอมาเจอกันอยู่ที่นี่ และก็ไม่เคยให้อยู่ด้วยกันเลยครับให้แยกกันอยู่ตลอดครับเพราะเป็นตัวผู้ต่อตัวผู้ แต่พอมาอยู่ร่วมกันกลับรักใคร่กันนะครับ เหมือนกับพ่อกับลูกเลยครับ และพลายหม่ำก็น่าจะมาขอความช่วยเหลือจากคุณช้างนะครับ สู้หอบโซ่มาครับดันด้นมา เป็นกิโลครับเดินเดินมาเป็นกิโลครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูที่ที่เขาอยู่ครับนู่นครับ ไกลๆนู่นครับขาวๆนู่นนะครับ เดินมาครับเนี่ยครับระยะที่เขาเดินมาเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ชมครับเนี่ยครับ เดินอยู่นู่นครับขาวๆนะครับหลังคาขาวๆนะครับ ผมเอาไปไว้วันนี้ ผมไปล่ามมันในป่าหญ้าครับเนี่ยครับ เดินมาเดินมา ไกลครับเป็นหนึ่งกิโลครับระยะทาง มาที่นี่นะครับก็มาเจอคุณช้างอยู่ที่เนี่ยคุณช้างเขาอยู่ตรงต้นไม้ใหญ่นู่นนะครับ ก็มาเจอแล้วก็ผมถ่ายคลิปมาลงดูคลิปแรกแล้วครับนี่เป็นคลิปที่สองครับ ต่อจากคลิปแรกนะครับ ท่านสามารถกดติดตามได้ครับ และขณะนี้ผมก็จบคลิปแค่นี้นะครับ มีสายเข้าครับ สวัสดีครับ